ใส่บ้านบ่นี่
แม่นจ้ะ
อือ
ตัวนี้กิมซุง นั่น อู้อ้าย บาทเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้พาพี่น้องถือเสียมคือเก่าเนาะ
ครับผมสับหน่อไม้ครับว่าสิไปแกงใส่
จีโนน
จีนูนนะครับ
ไปจ้าพี่น้องไปดูน้ำกันจ้าหลังจากเฮาเว้นไว้จักมือไว้
มันสิบ่อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่สี่ห้ามื้อเลยแล้วครับ
ไปจ้าดูน้ำสาวอยู่อีบ้านได้มึงจ้าพี่น้องสิได้จักนอจักแหนงเนาะ
ครับผม เบิ่งครับก็มานเฮานี่แหละครับพี่น้อง
จะเป็นหน่อไม้กิมซุงคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องเอาเบิ่ง เหลือบ่
มื้อนี้ก็บ่ได้เข้าป่าเนาะ
จ้า
แม่ป้ามีสิเมื่อเอาบุญบ้านครับ
คุณบ้านมาข้ามคุณหลาดเนาะ
แม่นครับ
บ้านเกิดจ้ะพี่น้อง เนาะน่าสิได้แกงอยู่ดอกอ้าย
นี่เนาะ
จ้ะ รอบนี้เหลือหน่อยเนาะ
แม่นครับ เรามีบ่มีไฟสูนครับพี่น้อง
<laughs>
นี่ครับ
นี่
แตกลายอยู่ด้วยครับ
แม่นจ้ะ
ลุงก็อย่าเกิดขนาดเนาะ
แม่นจ้ะ
คุณนะ
เกิดหลายอยู่จ้ะพี่น้อง เสียที่แต่ฝนบ่ตกเนาะ
นี่ครับ
บ้านแม่ปามีบ่ทันมีฝนเลยจ้ะ เบิ่งในอาสิแตกขึ้นมาถึงๆ
ก็สิเอาโต พอซับได้แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับอยากแตกขนาดเด้อพี่น้อง บ่ได้หดน้ำหดหยังครับ
ธรรมศาสตร์จ้ะพี่น้อง
ปอกออกได้น้อยหนึ่งเลยครับนี่
โอ้ขันใจมีดแม่น
แต่มีก็คือเกาล้าหมองเพิ่นแกน ติดเนาะ
แม่นจ้ะ
ดามเสียมติดครับ
พอได้แกงเนาะไอ้เนาะ
ใส่มีดบ่
ใส่มีดมา
ใส่บ่
เฮ้ยสิไปไหน เอาบ่
เอาเลย แกนคือเก่ามีดก็ได้
แกงไม่ใส่น่ะ
อ้าวมองเพิ่นแกน
<laughs> แกงใส่จีนูนใส่ผักขาอุ้ยเอาทาได้
แต่ได้ ได้บ่
บ่ทันเอาอ้ายพี่มาเอาพี่ คันฝนมาใส่จักหาหนึ่งแห้งๆหน่อยเนาะ
ครับผม
สิไข่อยู่
ได้บ่ รอบก่อนบ่ได้เด้เนี่ย
แบบนี้ต้องได้ ขาดเลย อืมได้อ้ายรอบนี้ รอบนี้เก่ง
เราก่อนมุนอาญะครับ
หน่อไม้นาแล้งจ้ะพี่น้องแล้งอีหลีบ้านแม่ปามิ
บ่ตกพอเถื่อเนาะ
จ้ะตกล่าสุดแต่วันที่สิบสองพุ่นอ่ะ
<laughs> ตกก็ค่อยสำหรับครับ
แม่นจ้ะ ก็คงสิเป็นหวานเป็นยาเนาะ
นี่ครับ
คันว่าปลาเฮ็ดก็ลงบ่วิดใบตองจ่อยจ้ะพี่น้อง
ทางใดตกแหน่เนาะ
ทางแม่ปามีแห้งมาก <laughs> ที่แรกว่า
แห้งครับเบื้องดินนี่ก็หูครับพี่น้อง
ให้ระวัง พายุฝนตกเนาะ แต่ว่าปีกายเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับ
วันที่ยี่สิบเก้าจ้ะพี่น้องตอนแรง บ้านแม่ปามีหลังคาปิวหลายหลังจ้ะ นี่เว้าในห้องปีกายเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับ
อุ้ยหน่อใหญ่กว่าหมู่
ปีนี้บ่ทันมีวีแววเลยครับ
อืม จ้ะ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เพิ่นบ่ใหญ่ บ่ได้เฮ็ดฝนเทียมแม่ อาหนานใส่คุมาหด อู้พี่อ้ายเบิ่งในแตกออกพี่ แม่นจ้ะพี่น้องคันแม่นกล้วยเขาเอิ้นเป็นหวีหน่อไม้เขาก็เอิ้นเป็นหน่อนะอ้ายเนาะ พู้น
กิมซุงเฮาเบิดแล้วครับบัด
มาเบิ่งไผบ้านเนาะ
เราไปเบิ่งไผบ้านครับ
ใจแกล้งอยู่อ้าย
แต่ว่าเฮาก็สิไป เบิ่งหน่อไม้ไผ่บ้านอีกครับพี่น้อง เบิ่งความเคลื่อนไหวเพิ่น
<laughs>
นี่คือกิมซุงเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ปลูกใหญ่แล้วบ่ทันได้แต่งครับ
เป็นสิกายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อ๋ออ้ายมีแหนงอยู่
มีแต่แหนงบ่
แม่น
บ่มีหน่อ
บ่มีจ้ะ
บ่มีหน่อเนาะ
จ้า
กำลังได้สองลำครับนี่ได้ตัวปลูกเนาะ
จ้ะ
น้อยๆนี่ครับ
นี่ต่อปลูกเพิ่น
ลำน้อยๆครับ อันนี้กำลังปลูกวางฝนปีกายเนาะ
จ้า สิได้พ้นได้ดอกแต่พี่น้อง ให้ซีดเบิดอยู่
ครับ
โอ้ยน่าแน่เลยอะ ก้อนนี้
ปูนเนาะ
แม่นจ้ะ
ปูนครับ
บ้านหมานอ้ายหมาน คุณแม่เพิ่นว่าไปเบิ่งหน่อไม้นี่เด้อมาแล้วจ้าพี่
นอนี่บ่ได้เห็นไหวเด้อครับนี่
แม่นจ้ะ
เห็นนอบางหันเนาะ
อุ้ยนางดินอ้ายแบบนี้
เออ
เอาขออนุญาตเกี่ยวก่อนเด้อจ้ะ สองคนใดอ้ายสองคนใด
สองบ่
แม่น
อ๋อ นี่แหละครับ
นี่อันหนึ่งอยู่เทิง ตัวนี้นี่นางดินที่ละอ้ายนี่
ได้ขุดละ นางดินอยู่บ่เอาขุดเบิ่งก็หูดอก ก็ยังออกไกลก่อแน่อยู่เนาะ
โอ้แล้ว ออกไกลกอ โอ้ยมานี่เด้มื้อนี้ โอ้ยงามอ้ายพี่ เต่าเนาะแต่ว่าเพิ่นสูง
เตาละ
ก็เลยบาย
เอาเลย
นี่
อู้
น่า
แก้วครับ
เดี๋ยว ดินแห้งๆ
เป็นไงใส่มีดหรือใส่เสียม
เดี๋ยวเบิ่ง ทัศนวิสัยเพิ่นก่อน ใส่เสียมก็ได้มั้งอะ เนาะ
เอาเลย
นี่ นั่น บ่ว่าแต่แกงได้อายบัดนี้
แม่นโทษ นะ ทางผุนเลยบ่ บ่ทันเอาบ่นอนี่
ลงแล้ว
นอเห็นนอเห็นที่แรกนี่แหละนี่
โอ้ยไปเอาก่อนเดี๋ยวขอฟังดู นะเขี่ยวก่อนจ้ะนี่นี่ยังยังอยากหกอยู่เนาะอายเนาะ
แม่นครับ
ถ้าตัดออกเฮาก็ซับง่ายจ้ะมาบัดหลัง เอาหน้าที่ซับก็สิเป็นแม่ปามีจ้ะอายทางให้ เขาคนละทางหน่อยเนาะ
ครับผม
อู้อาย บาทเดียว อู้เสียงพอเขา
<laughs> ไปพูดเลยบ่
ตัวมาพี่เลย
ไม่ใช่ได้
อยู่อายหังบ่ทันยาว
เอาเดี๋ยวปัญญาเคลียร์ไปก่อนเฮา
เอาผูกอีกเลย
คันเพิ่นเป็นนอนางดินมันสิโผล่ขึ้นน้อยเดียวครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เบิ่งบ่ยากดอกครับคันอันนี้เพิ่นก็สิเปียกเนาะ
จ้า ให้ได้เห็นสุกุเนาะ แม่นี่จะเอาเลยเนาะ
นี่ เอาเลยเป็นเป็นน้ำ อุ้ย
อุ้ย อ้าย
คือบ่เห็นบ่เถื่อ
อีหยังละบาดนี่
อุ้ยจนได้เหงา
อุ้ย โอ้ยเนาะ อ่ะก่อนนี้ได้แกงบักไงเลย บาทเดียวโอ้แม่นเด้มื้อนี้
<laughs>
คุณนะ
อ๋อเพิ่นเสื่องอยู่นำมันใบเพิ่นครับ
แม่นจ้ะ
ใบเพิ่นหนา ก่อนนี้ครับบานนี้
เบิ่งก่อนนี้สิมานบ่ ก่อนนี้บ่ฮู้คือก่อนนั้นปานใดเด้
เป็นบางกอแล้วเนาะ
โอ้อันเห็นไว้นี่บ่ใหญ่เนาะเห็นแต่รอบแรกๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ตกใจบ่อ้าย
ได้ได้แต่อันใหม่ๆ
<laughs> สงสัยตกใจตื่น มีอยู่นี่เนาะหนึ่งหลอดมันทำบ่เอาเนาะ
<laughs> แม่น
เบิ่งจะใหญ่บ่โอ้แต่ไหนก็สิได้เอาแล้วอ้าย
เอาเถอะ
เบอร์โทรขี้คุย ตัวเห็นไว้รอบก่อนจ้ะ
ไม่มีเนาะ
นี่ นะ ไปบ้านเฮา
ไทยบ้านก็ได้หลายหนอกันครับ
หาอ้าย ตัวนี้เป็นแหนงซะเนาะ
เนาะ มีแต่เต่าเนาะมีหนอหนึ่งครับ
จ้ะ
สองหนอหน่อย ไปครับพี่น้องเต็มตาเลยครับมื้อนี้ <laughs> เต็มตาหน่อยเฮาเลย
เดี๋ยวเบิ่งก็เคยได้เคยมานเนาะ
ครับผมฝนตกนี่มีแต่ใส่กระสอบใส่เข่งแล้วครับ
แต่กระสอบแล้วอ่ะเองแบกที่ละบ้านเฮา
นี่ครับก้อใหญ่ก้อหนึ่งแต่ว่าเพิ่นสิออกละลาครับพี่น้อง
แม่นจากก้อนนี้สิเอาเวลา
มาเบิ่งก็หมานครับ
นี่บ่มัน
ปีนี้บ่ท่านออกดีเนาะ
จ้ะ
สู่สองก้อคู่กันบ่ได้ครับ ตามปกติเพิ่นเคลียร์กิจิขึ้นมานี่ได้เหลืองเลยครับ
บริการเลยเด้อแต่ยังสิจิ ถ้ามีคนอีกสักรอบสิค่อยอยู่
บ่ปานใดเนาะปีนี้เนาะ
แม่น
ลองเบิ่งในไหนนำแหน่เด้อล่ะ
<laughs> อื้อสิได้อยู่นอนหนึ่ง ตัวนี้ก็สิเอาละ
หายากแน่ครับช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ น้ำใหม่นาแรงจ้ะพี่น้อง
ต้องเคลียร์หาครับ
เก่าหรือไม่ โอ้ยเก่า
เอาอ้อมแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ก้อนนี้บ่ออกด้วย
คือเต่าเนาะ
มีบ่ก้อนนั่น บ่มีเนาะ อู้หาจังไดนี่นี่นี่นอหนึ่ง
อยู่ไส
<laughs> ก็นี่แหละล่ะก็บังหันดิ
เอา
นี่แม่บ่มี
หากาย
เห็นบ่
เห็นเลยจ้ะ นั่นอายว่าให้ซองเบิ่งในไหนแม่ปลาหมีก็บ่เห็น <laughs> ไปเบิ่งกอใหญ่กอนั่นจ้ะพี่น้อง บ่ทันออกจ้ะก่อน เอาเขี่ยออกก่อนจ้ะ
ทางออกแล้วครับ
งานบักใหญ่เนาะ สวยอยู่ได้อาย
ครับได้บ่นี่ทีแล้วทางซับ
ตั้งสารหมายบ่
อันนี้สิง่ายกว่าอยู่บ่จ๊ะ ได้บ่ มีแห้งอยู่บ่
อ่าได้แล้วจ้า อ๋อแล้วแต่สิบ่มี
<laughs> ได้ตืม นอหนึ่งครับ นะก็สิสรุปผลงานเลยแล้วเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ถือว่าได้อีกแล้วครับ
อุ๊ยจะได้แล้วเนาะ
<laughs> เต็มกระตา กระตาบ่ใหญ่แห้งแล้วครับ
นี่ติ
<laughs> บ่เห็นไว้ก่อนเลยครับพี่น้องตัวเห็นไว้เพิ่นบ่ได้เด้อบ่ใหญ่
เป็นหน่อไม้ แหล่งอีหลีอีหลอจ้ะพี่น้อง
เป็นไผบ้านบ่นี่
แม่นจ้ะ
อือ
เป็นกิมซุง
แรงแบบแห้งๆเลยแหล้วครับ
จ้ะ เกินขาดเนาะไอ้เนาะ
กิมสูงเนาะ
จ้า
ปกติก็ว่าสิมาเอาเพิ่นนี่แหละครับ <laughs> เลยนอหน่อยก็ซับเลย พอดีมาได้ตืมเนาะ
จ้ะ
ฟังพุ่นบ่ขามไปเนาะฟังพุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ฟังพุ่นก็ยังมีอีกเด้อครับ
สามกอเนาะทางนั้นเนาะ
นี่ครับ ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาซับหน่อไม้ครับไปใส่ แมงกินูนเนาะ
จ้ะ
แม่ป้ามีก็สิได้ เมื่อบ้านครับมื้อนี้
เมื่อบานจ้ะพี่น้อง
เมื่อเอาบุญบานเนาะบ้านคำขุนลาดครับ
แม่นจ้ะ แม่ปามีเป็นคนบ้านค่ำคนลาจ้ะพี่น้องแต่ว่ามาอยู่นำพ่อปามีบ้านน้องเมฆหน่อยเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ไปเอาบุญบ้าน บ้านที่สองจ้ะ
<laughs>
ผลงานมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้ะพี่น้องก็ถือว่าเกินขาดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
กลับบ้านเนาะวันนี้เนาะ
จ้าเต็มตามหมอกกอกได้ว่าอีกแล้วมื้อนี้
<laughs> ถือว่าได้อยู่ครับ สมแหลงอยู่เนาะ
จ้ะ
คันหนาฝนนี่ได้ใส่กระสอบเด้อครับ
ใส่กระสอบแทะจ้ะพี่น้องหน้าฝน โอ้ หมอบักใหญ่บ่ยอม